สวัสดีครับ วันนี้เอาปั๊มแรงดันสูง 3 สูบ มือ 2 จากญี่ปุ่นนะครับ ขนาด 4 หุนนะครับ มาเทสน้ำนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าขอชมรีวิวนะครับ เนื่องจากขอซื้อแค่ตัวปั๊มเพื่อจะเอาไปติดกับมอเตอร์ขนาด 2 แรงนะครับ ซึ่งเราก็บอกลูกค้าไปว่ามันใช้งานได้เลยนะครับ ที่เห็นตอนนี้เป็นรอบเดินเบานะครับ เป็นรอบเดินเบา ซึ่งเรายังไม่ได้เร่งเครื่องยนต์เลยนะครับ มันจะติดกับเครื่องยนต์ยันมาขนาด 4 แรงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ขายถูกนะครับในราคา 3,000 บาทนะครับ พอดีลูกค้าอยากได้แต่ปั๊มเราก็จะยินดีแยกให้นะครับ ก็รีวิวให้ชมนะครับ พี่ๆท่านไหนชอบก็สามารถมาแบ่งซื้อได้นะครับ ตอนนี้เพราะว่าลูกค้าท่านที่ขอชมรีวิวก็ยังไม่ได้ตัดสินใจใดๆนะครับ ปกติเราขายชุดนี้ 6,000 บาทนะครับ แต่ว่าลูกค้าขอแยกปั๊มเราจะขาย 3,000 นะครับ เรายังมี 1 นิ้วไว้รองรับนะครับ เป็นมารุยาม่านะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบปั๊มแรงๆใหญ่ๆนะครับ เรายังมีบริการที่ร้านนะครับ ส่วนตัวนี้เรามาเทสน้ำให้ลูกค้าชมนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามกันครับ สวัสดีครับ